สวัสดีครับ วันนี้เราจะพาไปเที่ยวภูทับเบิก เป็นการแรลลี่ พนักงาน ฝ่ายส่งเสริม ทั้งหมด รถตู้เก้าคันเนาะ รถตู้เก้าคันนะครับ แล้วก็ที่เหลือก็จะเป็นรถส่วนตัว ประมาณสิบกว่าคัน
สำคัญ
เราได้รับตำแหน่งเป็นสเกลหน้า ไปหาพื้นที่ทำกิจกรรมครับ เป้าหมายคืออำเภอคอนสวรรค์ คอนสวรรค์ จะไกลไปไหมจับพิกัดดูดิ คอนสวรรค์
คอนสวรรค์หรือคอนสารคอนสวรรค์
คอนสวรรค์ โอ้โห คอนสารกินเที่ยงจ้ะตอนนี้หกโมงครึ่ง มีการประกอบอาหารอีกแล้ว
ทอดเนี่ยทอดเนี่ย
โอ้โห
ทอดเนี่ย
รถครัวไปยังครับ
ไปแล้วล่วงหน้าไปแล้ว
ยัง รถครัวล่วงหน้าไปแล้ว
ใช่
อ่าเราต้องประสานกับรถครัวแล้วนะทีนี้
คอนสวรรค์ชัยภูมิร้อยสามกิโล
ฮะ
ร้อยสาม
ร้อยสามโอ้ผมค่อยประสานกับเฉดอย่างนั้นนะเอาแถวแวงน้อยนี่
ครับแวงน้อย
อือฮึ
แกงข้อ
แก่งคอไกลกว่าคอนสวรรค์
ใช่
นะครับเราจะพาไปดูว่าเรามีกิจกรรมอะไรบ้างนะครับ
แวง
ไปกัน
จ้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ จุงกระบู๊ยว่ะสวัสดีค่ะ สภาพได้นอนไป
นอนน้อยแต่นอนนะ
เลยครับผมสภาพไปกันเลยครับผมเบ้ยว่ะแน่นอน เราจะไปที่นั่นกัน
จำทะเบียน
ที่นั่นคือที่ไหนฮะคุณพร้อมไหม
โอ้มันจังไดหมอลำเขาปิดคณะแล้วเฮ็ดจังไดวะแต่นี่ไปทางไหน
ไม่นี่แล้ว วันนี้เราจะไปไหนกัน เป้าหมายแรกคือภูทับเบิกใช่ไหม กินข้าวปลา
ไปเมืองพ้นก่อนไปกินข้าวอยู่เมืองพ้นก่อนโอ้
บนเมืองพล
คนน่ะผมเป็นผู้ประมาณ
สวัสดีค่ะ ลูกสาว
สุดท้ายมึงเขากลับน่ะล่ะเดี๋ยวจัดพอดี
หืม
คิดฮอด คืออุ่นแท้ คิดฮอด
คนอบอุ่นเนาะ
คิดฮอดคิดฮอด
อืม ลาสามีและเตะ นะครับพากันนอนบ่เนี่ย พากันหลับกันนอนบ่
เบอร์ซีรีจนเดือ
โอ้
คือดังแท้ซุมื้อนี่ ไปเบิ่งเจ้าประจำ
พากันหลับกันนอนบ่เนี่ย
มาหันนะ เจ้าถือน้ำพยาการอยู่บ่
พูด
สามสามหกน่ะ
ถามเจ้าถามเจ้า
โอ้ไอ้งวดงวดนี่บ่ที่ว่าถือน่ะ ถือน้ำมันพยาการสามสามหกเอ็ด ลูกสาวเพิ่นไปซี่เด้ พ่อใหญ่อันอยู่ในอันวงน่ะเพิ่นซื้อรถตู้ไหมไป ผู้หญิงน่ะย่างไปซี่
สวัสดีค่ะ สุภาพบุรุษไปใส่บ่คือไม่ใช่สาวสาวสาวอะ ฮะ เอาผู้ใดเอานมให้ลูกอยู่บ้าน ฮะ ใครเอานมให้ลูกอยู่บ้านเนี่ย ผู้ใดเอานมให้ลูกอยู่บ้าน
ลูกไม่ดื่มนมค่ะ
สเกล นี่สเกล
สนามค่ะ
สนาม
สนามไหน สนามไหน สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะ เราจะไปพัฒนาบุคลากรกันค่ะอุ้ยคือบอสนามไหม
ไปไหน
ค่ะ วันนี้จะไปทริปเอ่อเตะหมอกกันที่ภูทับเบิกค่ะ นะคะ เห็นไหมนี่ วันนี้เรามีหมาดำมาด้วยนะคะหมาดำนี่ <laughs> ดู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 นี่ หมาดำนะคะ
เอาอะไรเอาอย่างไปท้ายกีโผวะ ก็ตัดกันวะ
มันถูกมันถูกก็ได้ที่โผล่มันทำอะไรไม่ได้
อากรานมากับจักรกลใช่ไหม เอาเราเราติดเบอร์หรือยังเนี่ย ติดเบอร์หรือยังเนี่ย เบอร์เนี่ย เบอร์สิบเอ็ดเนี่ย รองไหม
พี่เอ็กซ์ มาซอยแน่ นี่
เออ
อะไรนะ
รูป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  เอาผ่า
เอาไป
โอ้
เฮ้ยมาเองมาดู
เอา บ่อยๆเลย
เอาหรานี่
ไม่ ไปไป นี่ไงไล่มันไม่ตรงไงมันจะขึ้นนี่ไง เรา อ่ะถ้าไม่ตกไม่เอาใช่ไหม
เดี๋ยวพี่กันจะเพิ่งติดเยอะ
เออให้เองรูปลงมาพี่จะมีเองมันจะนี่เอง
หนึ่งสองสามสี่ ห้าหก หกครั้น นี่กราน เอาติดท้ายนี่กราน ทั้งหมดกี่คันยัง
นะคะ รถตู้เก้าค่ะ รถส่วนตัวอีกหนึ่งสองสามสี่ห้า
เอายัง เอาตัว
เอกมา
เอาตรง
เอาให้พี่ผมให้พี่เอา
เอาเอาเลย
ตรงนะดูถ่ายแล้วดูถ่ายสิอันไหน
แต่มันใหญ่
เออนั่นแหละ
ซ้ายไปไงนี่
เออนั่นแหละนั่นแหละถึงแล้ว นี่มัน
ซ้ายดีกว่า
มันจะโกแล้วนะครับ เราไปสเกลหน้านะ ไปสเกลเปี้ยนนะครับ ไปแล้วไปก่อนเขาให้ไปก่อน
มาก่อน